ครับ คุณพ่อครับผมอ้าวนอนกำลังคำนวณอยู่พอดีเลย
เอ้า โอ้ย
โอกาสดีๆงามอย่างนี้ หายากแล้วพ่อเนาะ <laughs> อ่ะมาติดตามกันครับผมสวัสดีครับพ่อกิตครับผม
โอ้ยมันบ่ถูกมันก็เฮ็ดได้อยู่
อ่ามันบ่เป็นหยังนอกก็ไม่หลุดพี่เขาไม่ออกนะพ่ออ่าเลขมันก็เป็นเพียงแนวทางอ่ามันก็
เออวิ่งมันเข้าอยู่จังว่า
ตาเลขวิ่งเขาบ่เป็นหยังคันเลขวิ่งเขา
มันก็วิ่งบนก็ศูนย์กับหนึ่ง
อ่า ครับศูนย์กับหนึ่งกับเขาคือเก่าดอกพ่อ
โอ้ศูนย์กับสี่
ศูนย์กับสี่เนาะพ่อวิ่งให้ไม่กินเนาะเอาบัดนี้คุณพ่อจะให้ตัวไหนกันต่องวดที่พี่น้องมาติดตามกันด้วยครับผม
อืม เออล่างนี่ว่ามันมาศูนย์ดีอยู่นี่
เอาพ่อ พ่อปิดโทรศัพท์ไปก่อนจักหน้อยก็ได้เสียงก็บ่แทรกแซงพ่อเอานี่ครับมาตามพ่อจิตต่องวดของวันที่อ่าหนึ่งอ่ากรกฎาคมนะครับผมอยากจะให้พ่อจิตแบบเอาอย่างรวดเร็วทันใจได้พี่น้องหลังจากหวยออกได้สามวันพ่อจิตกับคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องอ่าซึ่งงวดที่แล้วเลขวิ่งของพ่อเขาวิ่งศูนย์กับสี่เนาะพ่อเนาะศูนย์กับสี่ก็เข้าที่ศูนย์อ่าส่วนเลขจับคู่ก็หลุดไปมาเป็นยังพี่น้องผู้ชมมีเข้ามีหลุดมีออกนะครับผมเพราะว่าแนวทางเลขอ่าไปตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อไปตามสูตรกันเพราะว่าสูตรบางทีมันก็อ่ามาอยู่แต่จับคู่ไม่ตรงนะครับผมเอาพ่อเขียนได้โดนตัวบ่นี่
โอ้อันนี้ หึ
พ่อเขียนโดนบ่นี่
เขียนเอาเด้
โอ้ไม่ใช่พ่อเขียนใส่กระดาษไปนี่ไงผีอยู่
เอา
อ่ะเดี๋ยวผมเขียนวันที่ให้ก่อนอ่าวันที่หนึ่งนะครับผมวันที่หนึ่งกคหกห้านะครับผมเขียนชื่อก่อนเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิว่าชื่อพ่อหยังน้อบัดสิว่าอีก
มันจั่งใดกันดีอันนี้อาจสิมาศูนย์อีกอยู่เดะเลขนี่
หือ
อาจสิมาศูนย์อีกอยู่เดะเลขนี่
ว่าสิมาอีกอยู่ติ
อืม
มาก็มาตัวละพ่ออ้าวนี่ครับผมของงวดประจำวันที่อาให้พ่อเขียนได้เอาหมึกทั้งนี้ได้มันก็ค่อยออกพ่อ
อืม
เอาตัวใหญ่ๆปนดีมโนด เอฟ ซี ผมมีแต่ผู้สงว่า <laughs> มีแต่คนสวนะพี่น้องเอาพ่อจิตเขียนให้เอาล่างโอ้ปานนั้นนะพ่อ เอฟ ซี เพิ่นค่อยบ่ไอ้รีตาเบิ่งบ่ได้ใส่แว่นเบิ่งเอาตัวใหญ่ๆปานนั้นล่ะ
อืมวิ่ง
ครับผมวิ่ง
ศูนย์
ล่างวิ่งศูนย์ กับสี่ เน้นที่ศูนย์มันพ่อ
อืม
ครับผมโอ้เน้นที่ศูนย์ จับศูนย์สาม น่านพี่น้องจับตาดูดิพี่น้องเด้อ ศูนย์สามศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะครับผมถ้ามาศูนย์นะครับ โอ้พ่อกลับไปพร้อมตัวละศูนย์สี่สี่ศูนย์
เอาไว้มัน เอา มักตัวนี้ไหม
ศูนย์ห้าเนี่ย
อืม ฝันว่าเขามาคนหลุมอยู่หั่นคนมุ่นหลุมๆผม ลงคานี่เขาจะคมมาฝาก
โอ้ฝันว่ามาก้นหลุม
เขา อืมข้างเรือนหั่นแต่มันเคยออกศูนย์ห้าโลดดิ
โอ้ขั้นขั้นเขามาก้นหลุมอยู่ข้างเฮียนนี่ฝันว่าขั้นฝันที่นี่คือศูนย์ห้า
เออ
ตรงๆเลยเนาะพ่อ โอ้เอาครับมาดูกันครับผม เดี๋ยวค่อยแก้ความฝันให้ เอฟ ซี ฟังกันครับ คุณพ่อจับคู่กันนะครับผม อ่าบนวิ่ง ครับผม เวลาเขียนยงที่จะเฝ้าแคปหน้าจอแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอย่าเพิ่งแคปหน้าจอไว้เพื่อจะมันจังตีร่างกายอยู่พี่น้อง อ่าเดี๋ยวแอดหันมาตรงๆค่อย อ่าแคปหน้าจอไว้พี่น้องท่านผู้ชม โปรดเข้าใจด้วยนะครับว่า อ่าเวลาเขียน เวลาอ่า นักคำนวณท่านใดก็ช่างเวลาเขียนนี้แอดจะไม่สามารถไปแย่งมือ อ่าของหันกลับคืนมาได้ขอให้เขียนให้จบก่อนนะครับค่อยแคปหน้าจอนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม มาดูกันต่อครับผม วิ่งบนแปดกับเจ็ด จับคู่แปดหนึ่งแปดห้า แปดหก แปดเจ็ด นะครับผม หกเจ็ดเก้าเจ็ด เก้าแปด บัดนี้มีตัวเน้นเนาะพ่อ ถึงสีเขียนให้หลายหางแต่ก็มีตัวเน้น อ่าคุณพ่อเน้นให้ แปดหนึ่งกับหกเจ็ด
อืม
เอาส่วนส่วนล่างบัดนี้พ่อ เน้นให้ที่ศูนย์ห้า
ล่าง
ศูนย์ห้ากับศูนย์สี่
เอาส่ำนี้เนาะ
อ่าครับผมเอาทำนี้สักก่อน เอาเลขสามตัวผมอยู่พ่อ คุณพ่อพ่ใช้เลขสามตัวมาวัดนี้
สามตัวนี่
เอาสามตัวจะคู่สองคู่ เพื่อเป็นแนวทางด้วยพ่อ โอ้แปดเก้าเจ็ดนะครับผมเจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกันนะพี่น้องเด้อ
อืมนี่ละ
ครับ กับเก้าแปดห้าอ่าครับผม อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้อง นี่ครับอ่ามาเบิ่งกัน ดูกันนะครับ อ่า จะให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอกันแล้ว อ่านะครับผมนี่ครับ
คิดว่านี่ศูนย์นี่มาอย่างนี้ยันจะ
ครับในอาจจะอ่านให้ฟังแล้วก็แคปหน้าจอกันไปด้วยด้วยพี่น้อง
มันเสียงเสียงมาหอดบนบนผู้เดียวนี่
เอฟ ซี ครับผมอ้าวได้เวลาแคปหน้าจอแล้วครับผม
มันสิมา
อ่างวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม พ่อจิตล้านแตกกับผมอ่า วิ่งล่างกับผมศูนย์กับสี่เน้นที่อ่าเน้นเน้นที่ศูนย์นะพอเนาะ เน้นที่ศูนย์เดี๋ยว แอดจะเติมสี
ว่าหันมันซื้อแล้วมันบ่ ฝัน
โอ้วันนี้เราฝัน
อืม
วันนี้วันนี้วันนี้ฝันมาพอวัน
ซื้อ ไม่ว่าฝันตั้งแต่หันเนี่ยว่าฝันว่าเขามาคนนั่นน่ะ คนหลุมหันเขาเจกบมาขัง
อ่ะ ครับผมโอกบมะขัง
อืม เขาเจกบมาขังว่าซั่นเขาว่า
ครับผมอ้าว
กบมาขังไว้หันว่าซั่นขังเฮียนนั่น
ศูนย์สามศูนย์สี่สี่ศูนย์เจ็ดอ่าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า เน้นที่ ศูนย์สี่นะครับผมกับศูนย์ห้า อ่าส่วนล่าง วิ่ง
บนนี่นี่
วิ่งแปดกับเจ็ด โอ้แปดนี่มาแน่นอนบ่พ่อ
เออคิดว่าจะมารักสิบหล่นแล้ว
ครับผมหลักสิบ
อืม
โอ้หลักสิบตี วันนี้เอาพ่อจับคู่ให้ มาหลักสิบก็แปดหนึ่งนี่ครับผมแปดหนึ่งกับหกเจ็ดอ่าเป็นตัวรองก็ว่าได้ หรือเป็นตัวเด่นกันทั้งสองคู่นะพี่น้องนี่ครับผม อ่าส่วนเลขสามตัวเอานี่ครับเติมสีสันให้ดูง่ายขึ้นนะครับ อ่าแคปหน้าจอเรียบร้อยนะครับผมแคปหน้าจอเรียบร้อยมาดูกันว่าพ่อกิจจะฝันกันยังไงอ้าวมาเบิ่งพ่อกิจกัน อ่าความฝัน โอ้ซื้อคู่เทียนี่บ่เคยฝันสิเนาะพ่อ
อ๋อ
มีมีงวดนี้คุณพ่อฝัน
ฝันว่าเขาคนหลุมหลุมทีที่
โอ้หลุมใหญ่
เออบ่แม่นเด็กเด็กน้อยปสองนี่ล่ะ
โอ้ประมาณปสอง
มาคน เออคนเกี้ยงเกี้ยงงามงามอยู่
ครับผม คนเป็นหลุมหลุมนี่พ่อตีเป็นเป็นศูนย์
เออ ศูนย์ เออเฮียนนี่เป็นหาแต่เก่ามัน มันเลขบ้านหา
โอ้เลขบ้านเลขที่ของพ่อคุณพ่อห้า
หาตัวเดียว
ก็ได้เอาห้าศูนย์
เออศูนย์หาบ่กลับอยู่
อ่าศูนย์ห้าห้าศูนย์ไม่ต้องกลับ
เออ
โอ้ยนี่มันมันเคยออกสิมันพ่อ
มันเคยออก
เคยออกห้าศูนย์ตรงๆเลยนะ
รู้มันก็หลายปีอยู่เรื่อยอยู่ดอกว่าฝันว่าคนมาตกเฮียนอยู่นี่ตกเฮียนลงก็ตายก็ออกศูนย์ห้าโลด
โอ้เพราะว่าบ้านเลขที่ของพ่อนี่มีตัวเดียวโคโลคือห้าเนาะ
นี่ตัวเดียว เออ
บ้านเลขที่ห้า
อันนี้ฝันชุดหนึ่งก็ฝันว่าคนตายแล้วดิฝันว่ามันมายังบุศูนย์ไหนมันตีมันตายฝังไว้นี่
ครับผม
ก็ออกศูนย์ห้า
โอ้กูเทียน่ะ
เออ
เอาบัดนี้อายุคุณพ่อเท่าไหร่บัดนี้ประธาน เอฟ ซี เพิ่นถามอายุ
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดเจ็ดโอ้เป่าตองอ่าพี่น้องเด้อเลขเป่าอ่าเจ็ดเจ็ดอายุคุณพ่อเจ็ดเจ็ด
ฝันว่าหลานมานอนอยู่นี่ก็เขาว่ามันตายโอ้ยแจ้งตายแล้วดิฉันตื่นยามมื้อเช้าเอาไม่ตายไหนดีๆอยู่ออกศูนย์ห้า
โอ้
สามเที่ยสี่เที่ยแล้วดิ
ของ
ฝันเกี่ยวแก่อยู่ในเรื่องนี่
เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับในบ้านนี่
เออ
สามสี่เที่ยแล้วว่าศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่
เออ เออ
โอ้วัดงวดเมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืนหรือฝันจักมื้อน่ะ
โอ้ยฝันตองวด
ฝันตองว่าเด้
อืม
หลังจากเรียกออกเด้ยามมื้อคืนมากับฝันเลยบ่พ่ออ้าว
เออ คนโอ้ยคนงามมันอยู่หั่นตัวมันก็บ่ทันหนีส่ำนี้บัดมันมาคนน่ะแล้วนั่งเฝ้าอยู่
โอ้ส่วนมากคัน โอ้ยัง โอ้ยังนั่งเฝ้าอยู่
อืมนั่งเฝ้าแต่ว่ามันนั่งเหยียดขาทางหนึ่งทางหนึ่งนั่งยองๆนั่งเนื้อเอาสั้นหัวเข่าถึงนั่งอยู่ปากหลุม
อืม อืม นั่งอยู่ปากหลุม
ตัดถือเสียมอยู่เออมันสิเป็นศูนย์สามซั่นนี่
โอ้ให้สิเป็นศูนย์สาม
เออมันเอาเสียมคนไหม
เอาคุณพ่อก็ลงให้อยู่ศูนย์สามเนาะเอาบ่ศูนย์สามก็ศูนย์ห้าเด้อพี่น้อง
นี่ละมันอยู่นี่ละ
ครับบ่ศูนย์สามก็ศูนย์ห้าเนาะพ่อเนาะเอามาเบิ่งอีกรอบนึงพี่น้องอ่าความฝันคุณพ่อก็ตีกันให้มันแม่นเด้อพี่น้องก็ซึ่งกับครับเข้าตัวเลขคุณพ่อให้
อืม ว่ามันตัดอะไรอยู่ในเลขนี่
มันก็เข้ากับตรงกับคำนวณของคุณพ่อพอดีเนาะนี่อ่ะพี่น้องผู้ชมจะมีโค้งอีกสุดท้ายเด้อพี่น้องโค้งสุดท้ายให้คุณพ่อคำนวณตัดออกมาให้เหียนลงกว่านี้ให้เม็ดเดียวหางเดียวไปรวดฟันธงไปรวดเนาะพ่อเนาะ
เออ เอาขึ้นเลขหลักหน่วยนี่สิบงวดมันจะพลาดดอกเทื่อเดียวหนึ่งเดะ
โอ้สิบงวดพลาดหนึ่งงวด
อืมมันจะมีจั่งซี้
กับมีห้า
มีเกียรติในเลขหลักหน่วยมันน่ะ
โอ้หลักหน่วย
อืมถ้าสิบนสิล่างเข้าประจำ
ห้าหกเจ็ดเนี่ย
อืม
หลักหน่วย
แค่หลักสิบนี่ก็พลาดเทื่อเดียวคือกัน มันสิมีศูนย์หนึ่งสองเนี่ย
โอ้ศูนย์หนึ่งสองหลักสิบ
อืม แต่ว่าบ่บ่จับเอาเออจับเอาแต่ศูนย์ตัวเดียว
ครับผมจับ
สองนี่มันดับบนแล้วนี่แต่ว่ามันเคยมาเป็นหลักสิบ
โอ้คือเป็นหลักสิบดิ
อืมเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งปีนี้พลาดเทื่อเดียว
ครับผม
มาเฉพาะหลักสิบ
โอ้ปีนี้มาเฉพาะหลักสิบอย่างเดียว
อืมตัวนี้สูตรนี้สูตรนี้มาหลักหน่วยนี่
ครับผม มันก็มีหกมาหกมาเจ็ดอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
อืม
จังงวดที่ผ่านมามื้อวานมื้อก่อนนี่ก็เข้าเจ็ดหลักหน่วยอีก
มันว่าเราเลขซุมนั้นออกคักบ่เนี่ยศูนย์สองหกหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยออกคักบ่ศูนย์เจ็ด
โอ้ย วันนี้วันนี้ก็เหลือศูนย์ห้าบ่พ่อ
นี่มันสิมาอยู่นั่นล่ะ
เออมันสิมาศูนย์ห้ากับศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดไปคือเก่านี่ล่ะ
โอ้ คือเก่าน่ะติมันเล่นระยะนี้เนาะพ่อเนาะ
มันบ่หนีดิเลขซุมนี้
อืม
ปีนี้บ่ทันพลาดจักเที่ยนี่เอ้า
ครับผม
แต่ว่ามันสิพลาดอยู่จักงวดใด
ส่วนมากมันสิมาสองตัวเนาะพ่อเนาะ
สองตัวเอาตัวสามมันมาก็ได้เก้าเก้าสองในวัน
โอ้ ครับผม
มันมาทีละสองตัวสามตัวดิ
โอ้เทื่อละสองตัวสามตัว
นี่ตัวหนึ่งสิไปติด
บ่บ่เคยรู้จักเที่ยเนาะพ่อนี่
บ่หลุดจักเที่ย
อืมบาดนี้เอาพี่น้องท่านผู้ชมเอามาเบิ่งกันเอาแคปหน้าจอ
แต่ว่างวดนี้บนนี่บ่มาสอง
ครับบนลงมาสอง
อืม
สองดับแล้วเนาะพ่อ
ดับดับบนแต่ว่า
ครับผมล่างมารับ
ได้หลักร้อย
ครับผมล่างเนี่ยเนาะอ่าให้ที่ก็ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับ ผมให้ทางช่องด้วยนะครับ มาติดตามพ่อจิต
แต่ว่าบ่ได้จับแต่ศูนย์หกนี่ล่ะให้
ล้านแตกกันต่องวดนะพี่น้องผู้ชม เอฟ ซี ที่เรียกร้องมาเอาดูกันครับเอาไปเสี่ยงโชคกันอ่าถ้าชอบก็จัดตะขัดกับพัน
ถ้าถ้าวันมาตัวเดียวมันก็เป็นศูนย์สี่รถนี่
โอ้ถ้ามาตัวเดียวเป็นศูนย์สี่
ศูนย์สี่สี่ศูนย์รถ
ครับผมอ่ะก็ครับกับบนขอบคุณพ่อจิตกันนะครับผมขอบคุณกันอีกครั้งครับผมสวัสดีครับ
ย่านตั้งแต่มันมาบนย่านตั้งแต่มันมา